ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮ่าหลังจากที่เราได้เก็บปากกากันมามากมาย ทุกคนก็น่าจะรู้จักกับปากกามากมายหลายแบบแล้วใช่ไหมฮะ วันนี้อ่ะผมไปเจอ map map หนึ่ง เป็น map ที่เราจะกลายร่างกายเป็นปากกาได้ เฮ้อหมาจะกลายเป็นปากกา ปากกา husky จะหน้าตาเป็นไง เฮ้อเฮ้อไปดูกันเลย เฮ้อผมอยากลองเป็นปากกาหมาสุดเท่หล่อระเบิด เฮ้อสติแตกด้วย ส่วนพี่ร็อคก็เป็นปากกาลูกกระจอก เฮ้อปากกากระจอกเฮ้อ โฮ้ยพี่หล่อ
เฮ้ยหมาโง่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
พี่ร็อคที่เนี่ยมันแบบว่าเจ๋งมากเพราะว่าเราจะกลายเป็นเป็น เป็น
ว้ายเป็นอะไรสักที <laughs> ลุ้นฉี่จะแตกอยู่แล้ว
เป็นปากกา marker เนี่ยด่านนี้เราเป็นปากกาได้ ดูดิ ดูดิปากกาพี่อะพี่ร็อค
เฮ้ยงั้นฉันจะเป็นตัวนี้เพราะมันหน้าเหมือนฉันเลย
นี่เลย เฮ้อพี่ร็อค เฮ้อพี่ร็อค
เฮ้ย <laughs> แกมีตัวครึ่งเดียว <laughs> ฉันเป็นตัวอะไรดี
ผมเป็นฝาปากกา นี่ไงพี่ร็อคเป็นปากกาหัวร้อนเฮ้ยพี่ร็อคมันมีปากกาละลายด้วยเบื่อเออพี่ร็อคผมแบนแต่แต่เลยฮะ
เออ ปัก
เฮ้ยพี่ร็อคมันมีปากกาใหม่ๆข้างบนนั่นด้วยยาโอ้ยนี่มันปากกาอัศวินที่มันชอบฟันเราอ่ะเอ้ยอย่าทำหมาอย่าทำหมาเออ
เอาเราต้องสู้เอา
พี่ร็อคนี่มันปากกาที่พี่ร็อคชอบนี่ฮะ ปากกาสายฟ้ามรณะเนี่ย
<laughs> ที่เราตีเย่กันสิบกว่ารอบ
ก็จะเก็บได้เลือดตูดแทบกระเด็นเลยนะฮะ เฮ้ยเส้น marker พี่ร็อค
นี่ฉันเป็น sunlight marker
เฮ้ยพี่ร็อคผมเจออันเด็ดแล้วพี่ร็อค
ไหน
อันนี้เลยโอ้โหเห็นแต่ไก่ stack marker
<laughs> มาโง่อันนี้หน้าตาเหมือนฉันไหม
เออหน้าเหมือนพี่ร็อคเลยอันนั้น jump scare marker ใช่ไหมอ่ะ
<laughs> มาโง่นี่เราอยู่กันในนี้จะสิบนาทีแล้วนะ
นี่นี่นี่มาเป็นมงกุฎดีกว่าไปเลยพี่ร็อคนี่เขาสามารถ warp เราไป map ได้ด้วยเขาบอกว่า map เนี้ยหน้าตาเหมือนเกมหาปากกาเลยนี่ไงพี่ร็อคดูรอบๆดี
เฮ้ยนี่มันโอ้โหเหมือนไอ้แบบหาปากกา marker เลยดิวะ
มีตัวที่อยู่ในลูกบอลด้วยเนี่ยเฮ้ยพี่ร็อคมันมีตรงนี้ด้วยยาหมาขี่ได้ไหมอ่ะเอ้ยพี่ร็อคแย่งหมานั่งอ่ะแล้วดูหน้าพี่ร็อคดี
นี่ไง เธอ
หน้าตาน่ากลัว นี่มันหอนาฬิกาเหมือนใน map เลยย่าแล้วนี่ปีนขึ้นไปทำไมขึ้นเอ้า ขึ้นขึ้นไปแล้วก็ติดฮะพี่ร็อค
<laughs> เหมือนจะมีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไรไงมาโง่ เฮ้ยมาโง่ฉันไม่ได้จะบอกแกแหละฉันขี่รถได้
ไหนอ่ะโอ้ผมเห็นพี่ร็อคแล้วพี่ร็อคแว้นอยู่
เออแกมาขึ้นรถฉันแล้ว
เออไปด้วย
ไปเลย
ซิ่งไปเลยลูกพี
โอ้ยจะเอากดผิด
่ อ้าว โอ้เออเฮ้ยพี่ร็อคมันมีรูตรงนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ร็อคเราเข้ามาข้างในได้ดูดิ
เย้ย
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เราจะเจอไอ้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 หนูยักษ์ไหมวะมาโง่
เฮ้ยมันไม่น่าจะมีหนูผีตามพี่ร็อคมันมีข้างล่างอีกนี่มันอะไรอ่ะ
เย้ยนี่ไงมีปากกาด้วยนี่ไงเป็น standee เอ้ยไอ้
อ้าว
ตุยเย่
เออพี่ร็อค oh no โอ้มันเป็น killer ปากกาไล่ฆ่าเรานี่นา
เราโดนดักหมาแหละมาโง่
งั้นผมไม่ใช้ skin เมื่อกี้เรา
เออกันฉันเปลี่ยนด้วยกันฉันเปลี่ยนด้วย
เอา skin อะไรดีอะทุกคนนี่เลย golden marker เรียกทรัพย์
มาโง่ดูฉันดิ
พี่ร็อค skin พี่ร็อคน่ากลัวพี่ร็อคเป็นตัวอะไรอะ
<laughs>
ไปกันเถอะพี่ร็อคพี่ร็อคเราเข้าไปเที่ยวในบ้านไหมอะ
ไหนบ้านไหน
นี่บ้านใครเคี้ยวเคี้ยว
เฮ้ยเฮ้ยมาโง่ข้างบนมีโยนโบลิ่งด้วยสุดยอด
โอ้ยสุดยอด
เฮ้ยมาโง่ปากกาแกนี่เดินไปที่ไหนก็สว่างฟุ้งฟิ้งว่ะโคตรเจ๋งเลย
ใช่เลยค่ะ
นี่ดูนะโยนโบลิ่งให้ strike นี่เป็นไงเฮ้ยเหลือลูกหนึ่งโถ
วายพี่ร็อคผมก็ทำได้นี่ดูดูดูไม่
ไหนไหนไหน
ไม่สไตร์
<laughs> อันนั้นไม่เรียกโยนโบเว้ยอันนั้นเรียกเดินเข้าไปบอมมาโง่ว่าแต่ท่าเดินของฉันเนี่ยก็สยองขวัญเลยว่ะเด็ก
อ๋อ ไหนอ่ะ
ดูนะ <laughs> ท่ากระโดดดูท่ากระโดดเอออย่าเจ้า
น่ากลัว แล้วหลังนี้อะข้างบนคืออะไร ก็ไม่มีอะไรเลย
เป็นบ้านดัมมี่นี่แหละมาโง่แกเดินมาตรงนี้แล้ว
ได้เลยเหรอเฮ้ยพี่ร็อคมันกลางคืนแล้ว
เร็วเร็ว มาโง่ดูดิมี arena ด้วย
ว้าวอยู่ดีๆผมก็มีดาบเฮ้ยพี่ร็อคคิดจะประชันเจ้าฮัสกี้
<laughs> อย่าตายซะเถอะไปคุยกับรากมะม่วง
ไม่ อ่าผมชนะพี่ร็อค
ทำไมกูแพ้มาโง่
ทุกคนฮะ ผมชนะอย่างสดใสใสปิ๊ง เฮ้ยพี่ร็อคผมอยากเข้าไปดูในพีระมิดอ่ะ
เฮ้ยมีพีระมิดด้วยเหรอโอ้โหมาโง่แกเดินเข้ามาในดาบอีกรอบหนึ่งเด้
พี่ร็อคจะให้ผมเข้าไปทำอ่ะพี่ร็อคจะแก้มือเหรอ
เฮ้เฮ้
ยังไงพี่ร็อคก็แก้มือไม่ได้นี่นะนี่นะนี่นะ
ตายเลย ตายเวยเจ้าเทียนเวยเจ้าเทียนวันนี้วันตายของเจ้าตายจะไป <laughs> ฮ่าไอ้มาโง่
skin เมื่อกี้ไม่มงคลแล้วฮะทุกคนแล้วต้องหา skin ใหม่ที่เป็นมงคลกว่า นี่เลย Among Us Marker
เอ้ย skin อมรรัตน์
เฮ้ยพี่ร็อคทำไมชื่อมันไทยจังอ่ะ
เฮ้ยอมรรัตน์เท่กว่าเยอะ
พี่ร็อคอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะซิ่งรถไปหาพี่ร็อคเองพี่ร็อครอแป๊บนึงโอ้โหโอ้โหเอาเอา
Meanwhile.
พี่ร็อครอแป๊บนึงสองนาทีถึงแน่นอนโอ้เอาเอา พี่ล็อกเราไปเที่ยวตรงไหนอีกดีอ่ะพี่ล็อกขับรถเร็วหมาซ้อน
ได้เลย
โอ้ยพี่ล็อกขับนิ่มๆนะดิหมาจะอ้วกอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหขับยากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ฮะเฮ้ยพี่ล็อกเราไปดูถ้ำข้างหลังกันข้างหลังนี่เราขับเข้าไปในถ้ำเลยวู้ฮู
เลยโอ้โห
้ผจญภัย
ว้า
ว้าว
ตุ่ม
อะไรยะ เฮ้ยอะเอ้ยพี่ล็อกหมาปีนขึ้นมาได้บุยเออ
อายมาขึ้นมาเร็วหมาโง่
ล่อมา
ทุกคนโดยหมาโง่นะมันขึ้นไม่ได้หรอก
เออทำไมมันขึ้นไม่ได้เออ
ดูนะ ทุกคนดูนะมันขึ้นไม่ได้หรอก
พี่ล็อกผมขาสั้นเออได้แล้วเว้ยวันนี้มีอะไรไม่มีอะไรเลย
กดอะไรไม่เห็นได้เลยหมาโง่ฉันว่ามันเป็นแมปหลอกๆเฉยๆแหละ
แล้วข้างล่างนี่ลงไปเป็นไรว่ายน้ำได้ปะ
หมาโง่ถ้าฉันจุ่มตัวลงไปแล้วฉันกลายเป็นสีฟ้าว่ะ
ผมไม่เห็นเป็น
อ๋อฉันสีฟ้าอยู่แล้ว
ทุยพี่เราก็เราไปเที่ยวข้างนอกกัน
ได้เลยหมาโง่
คราวนี้ผมขับเอง
อ่ะไปลุยโลด
ไปเลยโอ้โหกลับรถก่อนกลับรถแว้นไปเออ
<laughs> ดูท่าทางนะแกขับนะไม่ได้ออกจากถ้ำแน่นอนทุกคนดูมันนะทุกคนดูมันขับนะ
เออลาก่อยพี่ล็อกผมวิ่งดีกว่าฮะ
<laughs>
เออสะดุดล้มด้วยโอ้โหพี่ล็อกอนาถมาก เอ้ยพี่ล็อกมันมีจรวดด้วยอ่ะว้าวพี่ล็อกมันมาดาวอังคารได้เหมือนแมปจริงเลย
เย้ยมีออปปี้
เอ้ยลงหลุมด้วย แล้วปีนไปทำไม
ยะ ยะ
เฮีย
เฮ้ยยะ
เฮีย
มาโง่ฉันโคตรเหมาะกับดาวดวงนี้เลยว่ะ
ใช่ครับพี่ล็อกเหมือนเอเลี่ยน แล้วเราปีนมาเพื่ออะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลยกดสวิตช์ไม่ได้ด้วยงั้นผมกลับแล้วโอ้พี่ล็อกกลับมาปุ๊บฟ้าสว่างพอดีเลย
<laughs> โหเราหายไปเป็นวันเลยเหรอวะ
เราไปเที่ยวกันต่อโว้ยพี่ล็อกมันมีภูเขาเหมือนกันเลยยาข้างในคืออะไรอ่ะ เอ้ยข้างในมีไข่ด้วยพี่ล็อก
เฮ้ย
เฮ้ยไข่กิ้งพี่ล็อกทำไข่เขาตกเอากลับไปคืนด้วยเดี๋ยวพ่อเขาด่า
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยงั้นรีบไปกันเถอะเดี๋ยวพ่อเขามาผมไม่ได้ทำนะครับไอหมาโง่มันเป็นคนทำไข่ครับ
เฮ้ยพี่ล็อกปราสาทนี่ไงปราสาทอะว้าว
หมาโง่ฉันไม่อยากได้ปราสาทแล้วเพราะฉันอยู่กับแกปราสาทก็จะแดกจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ล็อกมาดูก่อนมันเหมือนเป๊ะเลยดูดิมีตลาดเหมือนกันเลย
เอ้ยไอ้นี่มันคือแมปไอ้นี่นี่วาชื่ออะไรวะลืม
A Watchable Kingdom
เอ้ยสุดยอดความจำของแกเป็นเลิศจริงๆไอหมาฮัสกี้โอ้โหแมปนี้มันเหมือนเป๊ะจริงๆ
เฮ้ยตรงนี้มันตรงที่เราหา potion marker
ใช
แล้วก็บ่อ่บัวเด้งดึงแต่อันนี้เราเดินได้เราไม่ตุยเย่พี่หรอกพี่ล็อกเราไปดูถ้ำมังกรกันเผื่อเขามีมังกรอ่ะ
เย้ยจริงด้วยเจอมังกร
เอ้ยนี่ไงมังกรนั่งยิ้มด้วยอ่ะ พี่เราก็ไปดูตรงอื่นกัน
ได้เลย
โอ้มันมีเมืองขนมเหมือนในแมปจริงด้วยย่ะเฮ้ยพี่เราก่อนไปเมืองขนมนี่มันเวที Husky Got Talent นี่นะ
เฮ้ย เฮ้ยมาฉันตีกลองเองแกไปเล่นเปียโนไป มาเรามาเล่นเพลงประจำตัวเรากันหนึ่งสองสาม
เตอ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 
จืด เฮ้เฮ้ประกวดก็ทาเลนต์
อ่าให้คะแนนตัวเองด้วย
<laughs> ใช่
โอ้พันเลยค่ะพันเลยค่ะ
เอ อ ชนะไปเลยไม่ต้องแข่งเลยเฮ้ยไอ้บ้านหลังนี้ฉันคุ้นๆมาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยมีพ่อมดปรุงยาด้วยสุดยอด
ว้าวพี่ชายคนนี้คือกำลังจะโดนบูชายันเหรอ
อยากจะโดนต้มเป็นยา
มันคุยกับเขาได้ด้วยพี่เหรอโอ้ do you have Robux มีตังค์ไหมฮะพี่ชายเฮ้ยพี่เราเขาบอกว่ามีตังค์ด้วยถ้าเราโดนลงไปในหม้อเราจะได้ของฟรี
เฮ้ยจริงดิเอาเลยสุดยอดเอ้ย
โอ้พี่ล็อกโดนดักควายฮะ จุดจบคนโลภ
เฮ้ยหมาโง่เมื่อกี้ฉันตุยเย่แล้วไปเปลี่ยน skin มาเป็นไงน่ารักไหม
ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยฮะเฮ้ยพี่ลองเมืองขนมหวานเหมือนเด้เลยอะ
เออจริงด้วยเฮ้อ
เออโอ้มาลื่น
ถูกแค่นี้ก็ซุ่มซ่ามทำไมไม่รู้จักเดินให้มันดีๆฮะ <laughs> ลื่นเหมือนกัน
พี่เราก็สภาพเดียวกัน
<laughs> บางโง่มันหยุดยังไงอ่ะหยุดแล้ว
พี่ล็อกมาอยากข้ามฟากอะแต่ต้องเออเอาอีกแล้วพี่ล็อกเออมาลื่นโอ้
นี่ไง เหยียบ
no ไม่
<laughs> เงือบ
พี่ล็อกมันมีลูกศรให้ขึ้นด้วยอะ
เฮ้ยจัดไป
เว้อปีนได้เว้อมันปีนขึ้นมาสไลเดอร์พี่ล็อกมาเร็วพร้อมกันไหมคะ
เข้าไปก่อน
เอ้ยพี่ล็อกกับเว้อเอา
เออ
เอามาติด
เยอะ
เออหมาใช้วิธีวิ่งลงมาแทนพี่ล็อกเออเฮ้ยพี่ล็อกตรงนั้นมันมีเหมือนเส้น
โอ้ เออ
marker ด้วยอะ เฮ้ยนั่งได้ขาโดเลยวายพี่ล็อกไม่มีที่นั่งฮะ
เฮ้ยนี่ไงฉันก็นั่งอัพ
อ้าวพี่ล็อก
<laughs> รักไก่
โอ้ไปด้วยเลยพี่ล็อกตัวเย่คือ เฮ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยไหนวะหมาโง่แกอยู่ไหน
ผมเป็นปากกาตัวเล็กติเดียว
ไหนอะอยู่ไหนมองไม่เห็นน่ะ
นี่ไงพี่ล็อกดูแหกลูกตาดู
ไหน <laughs> เอ้ย
ผมน่ารักจะตายไป
เอ้ยไอ้ลูกชาย
โอ้ยพ่อฮะ
เฮ้ยไอ้ลูกชายตามพ่อมาเลยพ่อจะพาไปเที่ยวโรงงาน
นี่ไง factory พี่ลองมาเร็วพี่ลองเดินมาเร็ว
นี่
ไม่นะไม่ต้องเข้า
ไอ้
เปิดประตูปิดประตู
ไอ้ ไม่ทัน
เออว้าวนี่อะไรอะโรงงานนี่มันเลเซอร์ของแสลงฮัสกี้อะ
โดนได้ไหมวะไหนดูดิ ได้
ละก้อยพี่ล็อก
เย้ยมาโง่ฉันมาพร้อม skin ใหม่สุดฟรุ้งฟริ้งแกจะต้องตกใจ
โอ้พี่พี่ล็อกนั่นมันนั่นมันปากกาติดบักนี่นะ เอิมพี่ล็อกมาดูนี่หน่อยดิ
ไหนไหนไหน
เนี่ยมาดูนี่ดินี่อะไรยานี่ไงมาทางนี้อ่ะมีปุ่ม
ไอ้
What? โอ้ no ตัวเยคือ
ไอ้ ไอ้หมาโง่
เอามันคือระเบิดเหรอ
ตัวเย่ขนาดนี้มันคือลูกอมมั้งแหม
งั้นมาเป็นปากกาเฮด
เฮ้ส่วนฉันเปลี่ยนเป็นปากกาพลังงานพลาสมาปากกาไซย่าดูดิโอ้โหเหมือนมีซูเปอร์ไซย่าตลอดเวลา
โอ้ยทำไมของพี่ร็อคเท่อะ
แน่นอนคนมันเท่โอ้เย่เบเบ้
พี่ร็อคไหนๆเราก็กลายเป็นปากกาแล้วเราต้องทำหน้าที่ให้เป็นปากกาด้วย
หน้าที่อะไรวะ
เราต้องกลายเป็นปากกากวนส้นตีนเอาตัวเองไปซ่อน
ใครจะซ่อนใครจะหา
ผมซ่อนพี่ร็อคไปหา
เฮ้อกากาแกงแกฉันหาแป๊บเดียวก็เจอแล้วเว้ยไอ้บังโง่
ไม่มีทางผมเชื่อมั่นว่าพี่ร็อคไม่เจอหมาหรอก
ฮะฉันให้เวลาแกสิบวิในการไปซ่อน
น้อยเกินพี่ร็อคเนี่ยพี่ร็อคเอาหน้าจุ่มกำแพงตรงเนี้ยเลยพี่ร็อคต้อง zoom in เยอะๆด้วย
อ่ะได้เลย
Twelve seconds later.
<laughs> ทุกคนทำหมาได้ที่ซ่อนแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคหมดเวลาแล้ว อยู่ไหนวะ
พี่ร็อคมาเห็นพี่ร็อคด้วย
อยู่ไหนวะมาแล้วแฟรงค์จ้า จ้ะ
ทุกคนดูสิพี่ร็อคไปนู่นแล้วค่ะ
เฮ้ยในเต็นท์นี่เปล่าเฮ้ยทะแระไม่มี
พี่ร็อคมาใบให้ มาอยู่ในที่ที่สีเขียว
โอ้โหไอ้ ต้นไม้แม่งก็เขียวหญ้าก็เขียวบ้านก็เขียวมันก็เขียวทั้งแมปนั่นแหละ
หมาเป็นปากกา marker เห็ดหมาก็อยู่ในที่ที่เห็ดควรอยู่
เห็ดเห็ดอยู่เห็ดเห็ดอยู่ในอยู่ในน้ำซุปไงเห็ดอยู่ในน้ำซุปฉันกินบ่อยเลย
โอ้สุดยอดไปเลยลูกพี่
ตรงนี้เปล่าฮันน่าในบ้านนี้แน่เลยฮันน่ะไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวนะคนนั้นสังเกตเห็นอะไรแปลกๆบนหัวของเราเนี่ยมันจะมีชื่อตัวบิ๊กเบิ้มอยู่เพราะฉะนั้นไอหมาโง่ก็น่าจะมีชื่ออยู่เพราะฉะนั้นเราหาชื่อดีกว่า
โอ้โน
เฮ้เฮ้เฮ้ อุ้ยอุ้ยฮันแน่ หวัดดีหมาโง่
ไม
หวัดดีหมาโง่
่ ไม่พี่ร็อคกี้โกงพี่ร็อคดูชื่ออ่ะ
ลืม ลืมตั้งนานเจอแล้วนี่ไง
นี่ไงพี่ร็อคหมาอุตส่าห์ใบ้ว่าหมาเป็นเห็ดเนี่ยหมาอยู่ในที่ที่เห็ดอยู่เนี่ยเห็ดเห็ดเห็ด
อันนี้มันเห็ดแล้ววะเนี่ยฉันนึกว่า ฉันนึกว่าล่ม
เนี่ย ได้แล้วค่ะทุกคนแมปที่เราจะกลายเป็นปากกา marker ถ้าทุกคนอยากให้เรามาเล่นซ่อนแอบในนี้กันอีกก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมากับพี่ร็อคด้วย คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะทุกคน